ซุปตาร์สาวเคลื่อนไหว หลังถูกลือรักพังหนุ่มรุ่นน้องเพราะมือที่สาม เกิดกระแสลือหนาหูว่าความรักของคู่รักซุปตาร์ เมแกน ฟ็อกไมเกนฟ็อกซ์และแมชชีน กัน เคลีโมชีนกันเคลลี่สอสะดุด หลังจากที่ฝ่ายหญิงได้เคลื่อนไหวปิดบัญชีโซเชียลมีเดียส่วนตัว รวมไปถึงมีการ unfollow ฝ่ายชาย แถมยังมีกระแสว่าแมชชีน กัน เคลีแอบไปกิ๊กกับโซฟีลอยด์มือกีตาร์ backup ของวงตัวเอง ล่าสุด เมแกน ฟ็อกกลับมา active โซเชียลมีเดียอีกครั้ง พร้อมโพสต์ข้อความสยบข่าวรอไม้หันอากาศกร้าว ยืนยันไม่เรื่องมือที่สามแน่นอน พร้อมฟาดกลับการเขียนข่าวแบบไม่มีมูลเช่นนี้ There has been no third-party interference in this relationship of any kind that includes, but is not limited to, actual humans, D M S, L B O S or succubus demons. While I do hate to rob you of running random baseless news stories that would have been much more accurately written by Chat, you need to let this story by and leave all of these innocent people alone now. สำหรับเมแกน และแมชชีน กัน เคลี พบรักกันกลางกองถ่ายถ่ายหนัง Midnight in the Switchgrass จากนั้นทั้งคู่ก็พัฒนาความสัมพันธ์กันนานกว่าหนึ่งปีครึ่ง และตัดสินใจหมั้นกันในที่สุด